บทเพลงพิเศษที่ต้นข้าวร้องต่อหน้าท่านนายกทำเอาสะเทือนทั้งงาน
มาถึงความฝันนิดนึงแล้วระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็มีคนรู้จักมีผู้ให้แม่ชอบในเสียงเพลงของหนูนะคะก็
กดติดตามไว้ครับ ติดตามไว้ครับ
ก็เลยอยากจะฝากนะคะฝากพี่ๆเพื่อนๆนะคะว่าถ้าเราตั้งใจทำอะไรก็แล้วแต่นะสักอย่างหนึ่ง มันประสบผลสำเร็จแน่นอน ขอให้เราตั้งใจหมั่นเพียรมีความขยันอย่างเดียวเลย
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gossip Buzz กับกัตไอค่ะ วันนี้แอดไอนำหนึ่งเหตุการณ์ยิ่งใหญ่ที่สุดในเส้นทางของน้องต้นข้าวสุปริยาตาอุดม มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ เพราะไม่ใช่แค่เป็นวันแห่งความภาคภูมิใจ แต่เป็นอีกหนึ่งวันที่เสียงของเด็กหญิงวัย สิบสาม ปีคนนี้ ดังขึ้นต่อหน้าบุคคลระดับประเทศ และทำให้ทั้งงานต้องเงียบฟังแบบจับใจจริงๆ วันนี้เราจะมาพูดถึง หนึ่ง โอกาสครั้งสำคัญที่น้องต้นข้าวได้รับทุนการศึกษาจากรัฐมนตรีระดับรองนายกรัฐมนตรี สอง รางวัลต้นกล้าแห่งความดีที่เธอได้รับแบบไม่ใช่เพราะดัง แต่เพราะคุณค่าภายใน และ สาม บทเพลงคนกล่อมโลกที่ต้นข้าวร้องต่อหน้าท่านนายก เพลงที่ทำเอาเวทีทั้งงานสะเทือนด้วยพลังศรัทธาและเสียงจากหัวใจ ทั้งหมดนี้แอดไอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งวันที่ยืนยันว่าน้องต้นข้าวไม่ใช่แค่เด็กที่มีความสามารถ แต่เป็นอนาคตของประเทศจริงๆ โอกาสครั้งสำคัญการได้รับทุนการศึกษาระดับนาน เรื่องแรกของวันนี้เป็นข่าวดีที่ทำให้คนรักต้นข้าวทั้งประเทศยิ้มกันไม่หุบค่ะ เพราะในงานประชุมสัมมนาวิชาการ ร่วมคิด ร่วมทำ รวมพลังผู้นำการศึกษา และคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน น้องต้นข้าวได้รับทุนการศึกษาจาก ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ใช่ค่ะ รองนายกมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนเพียงไม่กี่คนที่ถูกคัดเลือกเป็นแบบอย่างของเยาวชนไทย และหนึ่งในนั้นคือต้นข้าวสุปริยา ในงานวันนี้น้องต้นข้าวไม่เพียงได้รับทุนเท่านั้น แต่ยังได้ขึ้นเวทีเพื่อแสดงศักยภาพด้านการร้องเพลงให้กับผู้นำทางการศึกษา และผู้บริหารระดับประเทศได้รับฟังกันแบบสดๆ ต้นข้าวกล่าวขอบคุณอย่างนอบน้อมว่า ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่เมตตาและให้โอกาสหนู หนูจะใช้สิ่งนี้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเองและสังคมค่ะ คำพูดสั้นๆ แต่ทรงพลังมากๆสำหรับเด็กอายุ สิบสาม ปีค่ะ ต้นข้าวคว้ารางวัลต้นกล้าแห่งความดี สาขาเยาวชนดีเด่น ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และนี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจที่สมศักดิ์ศรีตัวตนของเด็กคนนี้ค่ะ ต้นข้าวได้รับรางวัลต้นกล้าแห่งความดีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สาขาเยาวชนดีเด่น จากคณะกรรมการรางวัลไทย โดยมูลนิธิเพื่อสังคมไทย รางวัลนี้ไม่ได้มองแค่ความสามารถทางเสียงเพลง แต่ยกย่องความดี ความกตัญญู ความนอบน้อม ความมีน้ำใจ และเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคม รางวัลนี้บอกกับทุกคนอย่างชัดเจนว่า ความดังไม่ได้เกิดจากกระแส แต่เกิดจากคุณค่าจากภายในตัวเด็กคนนี้จริงๆ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะและนี่ก็คือกับอีกหนึ่งความสามารถนะคะน้องต้นข้าวคะหนูลงมาด้านล่าง แล้วมาหาท่านรัฐมนตรีด้านหน้าได้เลยค่ะ นี่นะคะท่านมีทุนการศึกษามอบให้ขอบคุณไปยังทางสมาคมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยด้วยนะคะเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์งานให้น้องนิดนึงนะคะเดี๋ยวเย็นนี้ ด้านนู้นเลยค่ะลูกนะคะเดี๋ยวเย็นนี้น้องต้องกลับไปที่โรงเรียนต่อเพื่อไปทำกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะนั่นก็คือเป็นกิจกรรมกาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องขอเรียนเชิญสำหรับพ่อยกแม่ยกทุกท่านเลยนะคะตามไปให้กำลังใจน้องได้ที่โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์โดยท่านผอ.สมพงษ์นะคะไปร่วมกันเป็นแรงใจแล้วก็แรงเชียร์ร่วมกันทำบุญเพื่อช่วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยภาคใต้ด้วยขอเสียงปรบมือให้กับน้องต้นข้าวอีกสักครั้งค่ะ เด็กเมืองกาญมักจะหน้าตาดีแบบนี้ทุกคนเลยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ
กล่อมโลก บทเพลงที่ทำให้เวทีทั้งงานเงียบลงทันที ช่วงเวลาที่ทำให้แอดไอถึงกับขนลุกคือ วินาทีที่น้องต้นข้าวถือไมค์ขึ้นเวที และร้องบทเพลงคนกล่อมโลก ต่อหน้าท่านรองนายกรัฐมนตรี และผู้บริหารระดับประเทศค่ะ แค่ขึ้น intro แรกทุกสายตาก็มองไปที่เด็กหญิงคนหนึ่ง เด็กที่มาจากเมืองกาญจน์ เด็กที่โตจากเวทีประกวด แต่ยืนอย่างสง่างามต่อหน้าผู้นำชาติ ความพิเศษของเพลงนี้ไม่ใช่แค่เนื้อร้อง แต่เป็นเสียงของต้นข้าวค่ะ เสียงใสๆแบบเด็ก แต่มีพลังและอารมณ์ที่เกินวัย มันกังวาน มันอ่อนโยน แต่มันหนักแน่นในเวลาเดียวกัน คนทั้งงานหยุดฟัง หลายคนบอกเลยว่า รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลงเพื่อฟังเสียงเด็กคนนี้คนเดียว ไม่มีการตะโกน ไม่มีเสียงรบกวน มีเพียงความสงบและความเชื่อว่าเสียงของเด็กหญิงคนนี้กำลังกล่อมหัวใจผู้คนในห้องนั้นจริงๆ และนี่ล่ะค่ะ จุดที่พิสูจน์ว่าสิ่งที่หลายคนพูดคือความจริง เสียงของเธอช่วยเยียวยาผู้คนได้จริงๆ เสียงที่ช่วยคนได้จริงๆ บางคนอาจคิดว่าเสียงร้องคือความบันเทิง แต่สำหรับต้นข้าวไม่ใช่แค่นั้นค่ะ เสียงของเธอคือพลังบวก เสียงที่ทำให้คนร้องไห้ด้วยความสุข เสียงที่ทำให้คนยิ้มในวันที่เหนื่อยล้า เสียงที่สร้างแรงบันดาลใจให้เด็กหลายคนกล้าฝัน และวันนี้เสียงของต้นข้าวกำลังช่วยคนจริง ๆ เพราะเธอใช้เสียงของเธอร้องเพื่อสร้างคุณค่า ร้องต่อหน้าท่านผู้นำ ร้องในงานใหญ่ และเสียงนี้กลายเป็นกำลังใจให้ผู้คนมากมาย แอดไปอยากให้ทุกคนจำคำนี้ไว้ค่ะ บางครั้งการช่วยคนไม่ได้มาจากเงิน แต่มาจากเสียงที่ออกจากหัวใจ และต้นข้าวทำแบบนั้นได้ กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ คืนนี้ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ เวลา สิบเก้า นาฬิกา และในค่ำคืนนี้คืออีกหนึ่งเหตุการณ์สำคัญค่ะ โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ได้จัดงาน กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ ณ สนามหญ้าเทียม โรงเรียนกาญจนานุเคราะห์ จังหวัดกาญจนบุรี เวลา สิบเก้า นาฬิกา จัดโดยดรสมพงษ์ เตชรัตน์ระวรีกุล ผู้อำนวยการโรงเรียน ศิลปินหลักของงานคือ น้องต้นข้าวสุปริยา ที่มาร่วมมอบบทเพลงเพื่อระดมทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยในภาคใต้ รายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียว นอกจากนี้ยังมีการถ่ายทอดสดผ่านเพจร้อยล้านไลฟ์สำหรับแฟนคลับที่ไปไม่ได้ และสำหรับผู้ที่ต้องการร่วมบริจาค แอดไอนำข้อมูลมาให้นะคะ ธนาคาร ธกส ชื่อบัญชี กาญจนาทานน้ำใจบรรเทาอุทกภัยภาคใต้ เลขบัญชี ศูนย์ สอง สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง แปด แปด ค่ะ นี่คือหนึ่งงานที่แอดไอเชื่อว่า เสียงของต้นข้าวจะช่วยผู้คนได้อีกครั้ง ต้นข้าวคือนักเรียนทุนตั้งแต่ม หนึ่ง ถึงม หก และเป็นศิลปินในสังกัดโรงเรียน บริษัทเพลงหรือค่ายไหนก็มาจีบไม่ได้จนกว่าจะจบม หก นี่คือระบบที่ทำให้เธอดังแบบมั่นคง ไม่ใช่ด่วน ไม่ใช่กระแส แต่มีรากฐานชัดเจน เหมือนที่เอกอัคคีเขียนว่า นี่คือหมากล้อมของชีวิตที่วางมาอย่างรอบคอบ ทั้งหมดนี้คืออีกหนึ่งวันสำคัญของต้นข้าวสุปริยา ผู้หญิงตัวเล็กๆ ที่วันนี้กำลังเขียนประวัติศาสตร์ด้วยความดี ความสามารถ และหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความกตัญญู และแอดไอจะบอกว่า นี่ยังไม่ใช่ที่สุดของเธอค่ะ แต่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของต้นข้าวที่กำลังเติบโต อย่างงดงามบนทุ่งดนตรีไทยลูกทุ่ง อย่าลืมติดตามและส่งกำลังใจให้เธอในค่ำคืนนี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามค่ะ